นี้มีกากปลาร้า
สวัสดีค่ะ
ไม่มีหยุดราชการวันนี้วันจักรี
คลิปนี้มาดูตัวเต็งนะคะ
เอาแม่เขาน่ะ
มาดูตัวเต็งร้องเพลงที่จะซ้อมวันที่ที่จะขึ้นร้องในวันที่สิบเจ็ดนะคะ นี่ค่ะคือตัวเต็งตัวเป็นนักร้องเก่า
ด้วย แรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่
สวัสดีครับ
องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู
มาฟังเพลงนะครับ
ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลาประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเม
แต่ลูกคอลูกคออะ
ตตา
ลูกคอ
ปกป้องคุ้มครองเถิดนา
พ่อหนุ่ม ลูกคอแบบ
ถวยเทพเทวา ให้มาบันดล
ลูกลูกคอแหม
ลูกคอห้าสิบแปดชั้น
ไล่มาเป็นแบบลูกระนาดเลย
ลูกคอไหลเป็นจังหวะ
แพ้แพ้ลูกคอนี่แหละเรา
แพ้ลูกคอ เยอะเยอะไม่ได้นะ
เสียงดีค่ะ แต่ลำโพงแตกค่ะลำโพงมันตัวเล็กครับ
นั่นเอ๋ยมือพนมนอละแม่นโยวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตเดละแม่นโซอยู่ไทยบ้านละแม่นอยู่เย็น
ไลฟ์สดปะ
สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยยั่ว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  ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเด้อละแม่นกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่
เดี๋ยวจะรอคลิปตอนคุณคุณฟ้อน
ขอสิ่งใดขอให้เพิ่นฮับหูสมดามเด้อละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเอ๋ยยั่ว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  กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรม ขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์รวยศีลรวยธรรม รวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดจากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไรโรคโรคา
ก๊อกก๊อกนิวเชียร์ไม่ไม่ต้องแข่งกับหนูนะมาเชียร์หนูดีกว่า
ลูกคอ
มาดันหนูดีกว่า
มาดันหนูดิ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเด้อละแม่นที่นี่
ยอดเลยครับ
กกตุ้มดงหลวงนันทาน
เดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์นะครับ
มุกดาหารเอาละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยยั่ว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 
ถึงถึงวัน
ยั่วยั่ว
ร้องจริงสงสัยเสียงหายหมด
ยั่ว
เสียงหมดเนี่ย
วันนั้นเสียงหมดแล้ว
ย่าหนิง ย่าหนิง ขอให้เสียงหมด
เจ้าเอ๋ยรัตนาโนผู้รำรองแต่งก่อนขอเจ้าไหวผู้
วันร้องโอ้ยยกธงขาวไม่มีเสียงแล้ว
ขอกุศลเดอละแม่นโซอยู่ สู้ขึ้นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำผู้เอ๋ยหมอลำสายทำผู้เอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ไม่มีหมดเสียงอ่ะ ถ้าไม่ถ้าไม่เป๊ก
เหรอ
เสียงอ่ะ ไม่หมด
ยิ่งเป๊กยิ่งมาไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่มันจะหมดมันจะแหบ
ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงวายสมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขนอละแม่นทุกท่าน เงินล้านละแม่นล้นตึงรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อยั่ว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 
โอ้สุดยอดค่ะ
พอถึงวันนั้นเจ๊พิมพ์
กะ
ได้ทั้งเสียงทั้งลีลาเลย
กรรมการ กรรมการคงจะหนักใจมากแหละถ้ามีคนมาเยอะๆนี่
อ่าแล้วต้องยิ้มนะ
มันงานนี้มันเหมือนแบบให้เข้าทางเจ๊พิมพ์เลยนะ
อ้าว
อยู่กกอกมาสามสิบกว่าปีแล้วนะ วันนี้ก็มาถึง
กกอกกกอกเปิดโอกาสให้เจ๊พิมพ์แล้วใช่ไหม
ใช่เหมือนเหมือนเหมือนเปิดโอกาสให้เหมือนที่ลงคลิปไว้แต่ก่อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนเหมือนเปิดโอกาสให้เจ๊พิมพ์เลย
เจ๊พิมพ์เคยบอกว่าไม่มีโอกาสได้ไป
ใช่ใช่
ประกวดไปอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็อยากไปร้องที่อื่นเราก็ไม่มีเวลาจะไปแต่ว่าวันนี้มันงานมาถึงบ้านเราแล้ว
ใช่ ใช่ มาส่งเราถึงที่เลยเนาะ
ใช่ถ้าเรายังไม่ร้องหรือไม่ไม่แข่งหรือไม่ตั้งใจมันก็
อืมใช่เปิดโอกาสให้เราแล้วอ่ะ
มันก็เหมือนว่า
อ่า
ทิ้งทิ้งไปเฉยๆนะคะลงมาเด้อ
ทิ้งโอกาส ใช่
เออเจ๊พิมพ์ก็ไม่ได้หวังอะไรมาก
ทิ้งโอกาสทิ้งความสามารถของเรา
เออ ก็เราก็ชอบร้องอยู่แล้ว ปกติก็เราก็ชอบร้องอยู่บ้านอยู่แล้วนะคะ
อ่า
ให้ FC พี่ก๊อกก๊อกนิว สนับสนุนด้วยนะคะ
ครับนี่
วันนั้นขอน้ำส้มสักแก้วสองแก้วเสียงใสๆก็พอแล้วค่ะ
เออ
ให้เจ๊พิมพ์หน่อย
ปากหวานจังเลยครับ นี่ปากหวานมากนักร้องเนี่ยครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ปากปลาร้านะ
ถ้าไม่ไม่สนับสนุนมากมายก็ขอแค่น้ำส้มสองแก้วสองขวดก็ก็ดีใจแล้วค่ะ
ปากหวานนะ
แม่เอาน้ำผึ้งเดือนห้าจะได้เสียงหวาน
น้ำผึ้งหนูมีหนูตุนไว้ หนูไว้ผสมเหล้าขาวหนู
ฟังนะคันนี้พี่ก็ก็จะอ่านคอมเมนต์ให้
โอ้
อ่าเจ๊พิมพ์ฟังนะ
ค่ะ
อ่า สวัสสวัสดีครับรัชอ่าคุณรัชนีวันนะครับ
อย่าด่าเจ๊พิมพ์นะ เจ๊พิมพ์จะร้องไห้นะ
อ่าคุณปาล์มจีจีเสียง
เถียงคนไม่เป็น
อ้าวร้องสิยาดา
ดีค่ะ แต่ลำโพงแตก
เอาให้ยาดาร้องให้หน่อย
คุณวันนิพาเสียงดีจัง
ๆเดี๋ยวอ่าน
จ้า
ครับ
คอมเมนต์ก่อน
ขอบคุณค่ะ
คุณปาล์มมืดมืดทีมงานแน่นๆ ชนะแน่ๆ
อ่
คุณคิมเสียงดีมากครับ
เนี่ยมีกำลังใจแล้ว
ขอบคุณค่ะ
โอ้มีแต่คนชมเสียงดีสิริออน
อืม
คุณสิริออนก็บอกเสียงดีมากๆ ขนาดนักร้องนะเนี่ยได้ที่หนึ่งแน่นอน
ค่ะค่ะ
อ่า
เนี่ยได้กำไรได้กำลังใจแล้ว
ถ้าแต่ ไม่ไม่ต้องเอาแอลกอฮอล์มาเย้าจะพิมพ์นะถึงวันนั้นตาย
ต้องเอาแอลกอฮอล์มาให้เจ๊พิมพ์จะได้ตกรอบ
ตกรอบจริงๆ
คราวนี้มาดู
ระวังนะระวังเขาฆ่านะระวังเขาฆ่าวันงานนะ
มาดูแม่ดาดูมั่งคราวนี้
อ้าวต่อไปแม่ดา
อ่ามาดูแม่ดาครับ
อ่าดูแม่ดาแม่ดาร้อง
เปิดให้แม่ดาร้อง
แม่ดาก็จะลงร้องนะครับ แม่ดานี่เป็นแม่ค้า
แม่ค้าเหมือนกัน
คนแรกนะครับ ที่มาขายอยู่ตลาดน้อยบ้านลุงพลเนี่ยนะครับ ก็จะลงสมัครแข่งกับเขาด้วย
บาดฮอดเท้าร้องมันหลงหลงลืมลืมอะไรเนาะ
สมัคร ขึ้นขึ้นไปร้อง ร้องสนุกสนานด้วยกัน
ครับ สร้างสีสัน
ค่ะเจะพิมพ์ก็ไม่ได้คิดว่าจะเหมือนจะแข่งนะก็อยากร้องอยู่แล้วก็อยู่บ้านก็ร้อง
เจ๊พิมพ์คนมักม่วน
ได้คนมักม่วน วันหนึ่งก็มีแต่ค้าขายไม่ได้ไปสุงสิงกับคน
อ้าว
ใจก็อยาก
ทำไมว่าอย่างนั้นแหละแล้ว
ใจก็อยากมาแบบเนี้ยเนาะ
อันนี้ได้มาสูงสิงกับคนแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เหมือนอยู่ตัวคนเดียวเลยแม่ค้าน่ะ
องค์ปาริจิตนาคราช
ขอขอห่างเครื่องหน่อย
ให้เกลือนุนน
โอ้ยพี่ยายา
นี่ไปอยู่ข้างหลังข้างหลังแม่ดา
เดี๋ยว ตอนตอนเย็นจะถ่ายวิถ่ายอยู่จะฝึกอยู่เดี๋ยวให้พี่ก็โอเคมาถ่าย
เนี่ย
ตอนตอนเย็นก็จะซ้อมรำ
จะไลฟ์สด
ซ้อมรำด้วย ตอนเย็นนะ
มีถ่ายคลิป
กาแฟไฟสองแก้ว ร้องเลย
ร้องได้
เดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บเดียว
ถึงวันนั้นนะพร้อมค่ะ ได้กาแฟไฟ
นักร้องเก่า
อืม
เป็นนักร้องเก่าใช่ไหม
เคยร้อง
เจ๊พิมพ์
เคยร้องอยู่แต่นานมาแล้วตั้งแต่อายุน้อย
ตั้งแต่เป็นสาวบริสุทธิ์
งั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะนี่คือการซ้อมรำของกลุ่ม
ๆ สาวยังสะอาดผุดผ่อง แล้วก็มาเป็นแม่ค้าก็
แม่ค้าค่ะ
เลิกเลยเลิกอาชีพร้องเลย
กลุ่มแม่ค้าซ้อมรำกันนะคะ
ก็เพิ่งจะได้มีโอกาสนี่แหละค่ะ
นี่ค่ะคือการฝึกร้องซ้อมรำกันนะคะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อน
ก็ร้องอยู่
เอ้ยมือประนมเด้อละแม่นย่อว่า
นะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ